อรุณสวัสดิ์ครับหัวหน้าเหนื่อยหน่อยนะครับ
เหนื่อยหน่อยนะคะ
หัวหน้า
หัวหน้า
เออโดนวัด เอ้ย มีแต่คนทักทายตลอดเลย เวลาเรามากับคุณโทรามารุเนี่ย พวกเขาเป็นคนรู้จักเหรอครับ ไม่รู้สิ เฮ้ มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่วันที่ฉันกลายเป็นขาใหญ่ของที่นี่แล้วนะ ส่วนใหญ่ก็มีแต่คนแปลกหน้าทั้งนั้นแหละ งั้นเหรอครับ เอาเถอะ ฉันก็ไม่ได้เกลียดอะไรนักหรอกนะ อย่างนี้เองสินะครับ อย่างกับว่าพวกเรากำลังเดินเข้าโบสถ์ในพิธีแต่งงานเลยอะ อืม จะว่าไปแล้วฉันยังไม่เคยเห็นนายอยู่กับคนอื่นเลยนะอุโนกิ อืม เออฮะเออ คือว่าเรื่องนั้น ผมมักจะถูกคนอื่นรังแกตลอดเลย ก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อนนะครับ แล้วก็แฟนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะแบบนั้นแหละผมเลยมีเวลาว่างแทบจะตลอดเลย เฉพาะตอนที่ไม่ถูกเรียกไปอะนะ อืม งั้นเหรอ งี้นี่เอง หมายความว่าฉันเป็นผู้หญิงคนแรกของเขางั้นสินะ เฮ้ทำไมถึงทำสีหน้าพอใจแบบนั้นล่ะ อืม เดี๋ยวก่อนนะ เขามีเวลาว่างขนาดนั้น พวกเราจะไปเดทกันเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช่หรือไง ดีละอุโนกิ ไว้เลิกเรียนวันนี้ เออ วันนี้ผมมีงานต้องทำนะครับ <laughs> ดูหน้าเด้ <laughs> คนไหนบอกว่าว่างตลอดไง เออ ผมขอโทษครับ แต่ว่าผมมีงานต้องทำจริงๆอะ แล้วอะไรสำคัญกว่าระหว่างงานกับฉันนะ เออ เออ แต่ว่ามันเป็นงานที่ผมต้องทำจริงๆนะครับ ในฐานะที่เป็นสมาชิกชมรมคนหนึ่ง แต่ผมจะรีบทำงานให้เสร็จให้เร็วที่สุดนะครับ อืม งั้นก็ได้ เดี๋ยวฉันจะช่วยนายเอง เอ๊ะ เออ โอ้ ถ้าจะฟินนะเนี่ย นี่น่ะเหรองานที่นายว่าเนี่ย ครับ ผมเป็นสมาชิกชมรมคนเลี้ยงสัตว์นะครับ อืม ชอบหน้าตอนนี้มาก นุ่มจัง สัตว์ตัวเล็กๆน่ารักสุดๆไปเลยนะครับ ว่าไหม หืม เมินฉันแล้วก็ไปจอแจกับไอ้เจ้าตัวนั้น ฮะ กอดรัดฟัดเหวี่ยงยังไม่พอ ยังเอาหน้าไปซุกดมกลิ่นอีก เป็นการแสดงความรักที่น่าแปลกใจจริงๆ แค่กอดกันนะฉันยังไม่เคยทำเลยนะยะ <laughs> เออ ด้านนี้เลย เอ้า คุณโทรามารุครับ หรือว่าคุณ ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงกับสัตว์เลี้ยงเหรอครับหืม ก็ไม่เชิงแล้วนะ พอเห็นหน้าฉันพวกมันก็วิ่งหนีแล้วล่ะ ขนาดน้องหมาตัวใหญ่ยังวิ่งหนีเลย <laughs> เศร้า เออ งี้นี่เอง ถ้างั้นลองให้ผมช่วยคุณดูไหมครับ อยากลองกอดเจ้ากระต่ายตัวนี้ไหมครับ อืม เออ ไม่ลาขอพาน อย่าพูดอย่างนั้นสิครับ นายนี่เริ่มจะเซาซีฉันมากขึ้นทุกวันแล้วนะ <laughs> พัฒนา เออ ก่อนอื่นก็กางแขนแบบนี้นะครับ งอ ใกล้มาก ใกล้เกินไปแล้ว ใกล้มากเกินไปแล้วนะ เห็นไหมครับ เขาไม่วิ่งหนีแล้ว ดูสิ หืม อืม ฉันน่ะ ไม่ได้เกลียดพวกสัตว์เลี้ยงหรอกนะ แต่ก็ไม่ได้ชอบพวกมันด้วยเหมือนกัน ยังไงก็ตาม ถ้ามันเป็นสิ่งที่คนรักของฉันชอบแล้วก็ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ฉันรู้สึกว่าพวกมันเองก็เป็นอะไรที่พิเศษสำหรับฉันเหมือนกัน ใช่แล้ว นี่นะ นี่นะ ก็ไม่ได้แย่นักหรอกนะ อืม ยิ้มแล้ว เออ อุโนกิ เออ ครับ ผมดีใจนะที่คุณชอบ อืม ไม่รู้มาก่อนเลย ว่าคุณโทรามารุเองก็ยิ้มแบบนี้เป็นเหมือนกัน ถึงภายนอกจะดูน่ากลัวก็จริง แต่บางที ภายในหัวใจของเธออาจจะไม่ได้แย่อะไรก็ได้ จริงๆนะ จับกินซะเลยดีไหมเนี่ย พูดติดตลกที่เหมือนจริง ไม่แย่ก็บ้าแล้ว นี่อุโนเกะ ยังมีสัตว์เลี้ยงตัวอื่นอีกไหม สัตว์เลี้ยงที่น่ารักกว่านี้ที่ให้ฉันกินเล่นนะ เออ คงไม่มีหรอกนะครับ ก็นายไง อู้ เอ๊ะ อืม เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วนะ อุโนกิคุงจะทำหน้ายังไงนะ อืม เธอจริงเหรอเนี่ย มัตสึริ ก็ช่วยไม่ได้นี่นะ ก็ฉันกำลังมีความรักอยู่อ่ะ จะให้ฉันยอมแพ้ไปง่ายได้ยังไง เอ๊ะ อะไรน่ะ จดหมายเหรอ จดหมายจริงๆด้วยครับ แต่ทำไมถึงมาอยู่ในชั้นวางรองเท้าของผมได้ล่ะ ถึงอุนากิคุง ขอโทษนะที่ฉันเขียนจดหมายถึงคุณแบบนี้นะ ช่วยมาพบฉันที่อาคารหลังโรงเรียนหลังเลิกเรียนได้หรือเปล่า จะรอนะ อืม จดหมายในชั้นวางรองเท้า ไม่ผิดแน่ มันจะต้องเป็นจดหมายลูกโซ่ จดหมายท้าดวลแน่นอน ใช่ว่าพวกนายกำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่นะ และทำไมนายถึงได้จดหมายท้าดวลแบบนี้ล่ะ อุโนกิ เอ่อ เป็นเรื่องปกตินะครับ ผมเคยได้รับจดหมายแบบนี้มาตั้งเยอะตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วล่ะครับ ฮะ ไม่อยากจะเชื่อเลย ให้ฉันตามไปด้วยไหม เออ ไม่หรอกครับ ผมจัดการได้ อืม ดูความคิด คืนนี้เธอตามไปด้วยฉันว่าได้มีงานศพแน่เลย อืม เข้าใจละ โชคดีนะ อุโนกิ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แล้วถ้าอีกฝ่ายเป็นผู้หญิงล่ะ จะปล่อยให้หมอนี่ไปคนเดียวมันก็ยังไงอยู่ อืม นั่นสินะ ตามไปดูแลห่างๆอย่างห่วงๆแล้วกัน ยังไงซะ ฉันก็เป็นแฟนเขานี่นะ ในฐานะคนรักของเขาวันแน่ อะ หู อุโนกิคุงมาแล้วเหรอ เอ่อ ครับ เอ่อ คุณคือเจ้าของจดหมายนั่นใช่หรือเปล่าครับ ใช่แล้วละ คุณอ่านหรือยัง เออ ผมต้องส่งต่อกี่คนล่ะครับ เอ๊ะ แล้วทำไมต้องส่งต่อด้วยล่ะ เออ ก็นี่มันจดหมายลูกโซ่นี่ครับ ไม่ใช่ยะ โธ่ ถ้านั่นเป็นจดหมายลูกโซ่จริงๆ ฉันจะเรียกคุณมาที่นี่ทำไมล่ะ นั่นนะ มันคือจดหมายรักต่างหากแล้ว อย่าเข้าใจผิดเป็นอย่างอื่นสิ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรจะตกใจขนาดนั้นคะ โอ้จดหมายรักเราเนี่ยนะ ไม่สิ จำไม่ได้หรือไง ว่าเราเคยเจอแบบนี้มาก่อนเนี่ย อย่า อย่างนี้นี่เอง คุณแพ้เกมลงทันงั้นสินะ และถูกบังคับให้มาสารภาพรักกับไอ้คนขี้แพ้อย่างผมใช่ไหม โอ้โห จะมโนหนักเกินไปแล้วนะ อย่ากังวลไปเลยเราผ่านมาเยอะแล้ว ฮ่าพูดจริงนะฉันส่งจดหมายให้นายด้วยตัวเองไม่ได้ถูกบังคับอะไรหรอก ข้อความในจดหมายก็บอกใช่ไหมว่าฉันคอยดูนายมาตลอดเลย อืม ถึงนายจะเข้าใจผิดไปหน่อยก็เถอะแต่ฉันดีใจนะที่นายมาหานะ เพราะฉันจะได้ไม่เสียเวลาตามหาแกยังไงเล่าโอ้โห dark เฮ้ย เฮ้ อ้าแต่ทำไมเล่าทำไมถึงเป็นแบบนี้อ่ะกับดักเหรอยูทากะอือ โทษทีนะแต่ฉันขัดคำสั่งเธอไม่ได้นะเออฮ่าน่าสงสารจังเขาติดกับเข้าซะแล้วทำไมฉันถึงได้แพ้ให้ผู้ชายกระจอกงอกง่อยอย่างหมอนี่ได้กันนะเออ จะล้อกันเล่นก็ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะแย่แย่แล้วสิใครก็ได้ขอร้องละช่วยผมที อืมพอแค่นั้นแหละเฮ้ ใจกล้าไม่เลวเลยนะที่มายุ่มย่ามกับสมบัติของฉันน่ะมาสึริ ฮะ หัวหน้าโอ้ โอ้มาหาฉันเหรอครับหัวหน้ามัตสึริมีความสุขมากเลยอ่ะอย่ามาจับนะอย่าสุนัขตัวเมีย เฮ้เธอเธอเป็นคนรู้จักของคุณโทรามารุเหรออืมเธอเองสินะที่เขียนจดหมายให้หมอนั่นนะอย่างน้อยก็ใส่ชื่อตัวเองบ้างซิเฮ้ไม่เห็นจะเป็นเลยอ่ะเอาเถอะหัวหน้าว่าไงฉันก็ว่างั้นแหละ เธอด้วยนะยูตากะอย่าปล่อยให้เยนี่ทำตามใจชอบนักซิขอโทษด้วยค่ะฉันพยายามห้ามแล้วแต่เธอไม่ฟังนะ ฉันคือที่สองของโรงเรียนเป็นรองแค่หัวหน้าคนเดียวเท่านั้นทัตสึมิมัตสึริส่วนฉันก็ที่สามละมั้งอุชิโงเมะยูทากะขอแค่พวกเราสามคนอยู่ด้วยกันใครก็หยุดไม่ได้จำใส่หัวไว้ซะละไอ้คนขี้แพ้เฮ้ยเป็นการเปิดตัวที่ห่วยแตกชะมัดญาติ อืมถ้าจะพันก็เอาให้แน่นกว่านี้สิขนาดไม่ได้เปลี่ยนเลยนะเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะมาไม่หรอกนะ เฮ้ยยายพวกนี้เป็นลูกน้องของฉันหรือไม่ยายพวกนี้ก็คิดว่าเป็นลูกน้องฉันล่ะนะเอ๊ะหัวหน้า เออเมียนตะพานเพิ่มขึ้นอีกสองคนเหรอเนี่ยจะมาทำไมกันเยอะแยะฮะ แล้วมายุ่งอะไรกับสมบัติคนรักของฉันทำไมฮะอยากตายหรือไงเอ๊ะเพราะคุณไม่ยอมสนใจฉันยังไงล่ะ หัวหน้าคะในฐานะที่เป็นมือขวาของคุณฉันแค่ไม่อยากเสียตำแหน่งให้หมอนั่นไปก็เท่านั้นเองอะก็เลยอยากทดสอบด้วยตัวเองหืม เธอหมายความว่าถ้าเขาเอาชนะฉันไม่ได้ก็จะไม่ยอมมอบตำแหน่งนั้นให้ทำนองนั้นนะคะเธอว่างั้นแล้วก็ไม่ฟังอะไรฉันเลยอืมฮะเดี๋ยวนะฟังผมก่อนนะคุณต้องเข้าใจอะไรผิดแน่ๆหุบปากไปเลยไอ้กรวกแผนกำลังไปได้สวยแล้วแท้ๆแต่พวกแกเลยทุกอย่างพังหมดก้มหัวลงแทบเท้ายูตากะที่เป็นผู้เขียนจดหมายรักนั่นซะมัตสึริ ฉันบอกเธอแล้วไม่ใช่หรือไงว่าอย่าพูดเรื่องนั้นน่ะเอ๋แต่ว่าเธอเขียนจดหมายได้น่ารักมากๆเลยนะเอ๋หรือว่าเธอกำลังแอบชอบใครสักคนอยู่ล่ะสิแหมแหมเป็นสาวน้อยน่ารักอะไรอย่างนี้เนี่ยยูทากะอือ อือ <laughs> ร่วงเลยขอโทษสำหรับปัญหาทุกอย่างด้วยนะคะเออไม่เป็นไรอย่าลืมเอาขยะไปทิ้งด้วยล่ะค่ะเออ เอ๋แล้วทำไมยูทากะถึงมาโกรธฉันล่ะ แกต้องไม่ตายดีแน่ไอ้บ้าเอ้ยอืมงั้นก็แสดงว่ายายนั่นคิดว่านายเป็นมือขวาของฉันสินะเฮ้อก็คงงั้นแหละครับอืมเธอเข้าใจผิดหมดเลยนี่หว่า
ยายนั่นเข้าใจผิดหมดเลยนี่หว่า
อืม จะว่าไปแล้วอุโนกิให้ feel เหมือนทามิเลยเนาะ แต่ความเก่งเทียบกันไม่ได้เลย